พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น CBG นะครับ ก็ตัวนี้เป็นผู้ท้าชิงของอีกเจ้าหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้เป็นคาราบาว อีกเจ้าหนึ่งเป็นกระทิงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า CBG เนี่ยช่วงนี้ฮอตนะกำลังเนื้อหอมนะ ว่ายังซื้อได้อีกไหมนะครับ ก็มาดูกันก่อนว่า CBG เขาทำอะไรนะครับ ก็คือ CBG เนี่ยก็คือคาราบาวนะครับ เป็น Holding Company ซึ่งลงทุนในบริษัทย่อยที่ประกอบธุรกิจผลิตทำการตลาดจำหน่ายและจัดการเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ มีอะไรบ้างก็เนี่ยฮะมีอะไรบ้างก็เนี่ย เป็นคาราบาวแดงนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยสตาร์ทนะแล้วก็มีตอนนี้ก็มีกาแฟนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นกระป๋องสีเขียวๆนะครับ กินแล้วตาแข็งตาตั้งเลยนะตัวนั้นนะ work นะครับสำหรับพวกที่ไม่ได้นอนเนี่ยคือแบบพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้จากง่วงๆนี่แข็งตาตั้งเลยนะครับ ผมไม่ใช่อะไรนะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าผมไปโดนมาแล้วนะครับ ขับรถง่วงๆนี่โดนไอ้กระป๋องเขียวเข้าไปนี่ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอเคนะ ก็คือ main ธุรกิจหลักเขาก็คือ เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ แล้วก็เขาก็ไประดับโลกแล้วนะ คือไประดับโลกคืออะไรไปสนับสนุนถ้วยคาราบาวคัพนะครับ ที่อังกฤษนะก็ไปต่างประเทศแล้วนะน่าสนใจนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ย ช่วงนี้มันร้อนแรงนะ เรามาดูกันว่า เอ๊ะถ้าเราจะซื้อตอนนี้เนี่ยมันทันไหม แล้วก็ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากซื้อ สมมติไม่อยากซื้อตอนนี้รอซื้อราคาที่ได้เปรียบเนี่ย เราจะซื้อที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอเค ไปที่กราฟเลยใน time frame day นะครับของ CBG ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็แนวโน้มขาขึ้นแล้วก็จะขึ้นได้อีกถึงไหน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูแนวโน้มของเขาในระยะสั้นกลางยาวกันนะ ว่าดูทั้งหมดแหละว่าเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้นะครับ ลงทุนกันไปยาวๆนะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ไปดูที่มันก่อนนะครับ เราก็ เขาเพิ่งเข้าตอนปีไหนเนี่ย เดือน 11 ปี 2014 นะครับ 6 ปีละ นะครับ 6 ปีแล้วนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ 6 ปีแล้วเนี่ยยัง ตอนนี้คือแนวโน้มใหญ่เขายังเป็นไซด์เวย์ นะครับ เราก็มาตี แนวรับแนวต้านก่อน แนวต้าน นี่ครับ พอเราได้แนวต้านใน time frame มันแล้วก็ เราก็สวิตช์ไปที่ time frame day เนาะ โอเค เอ้ย time frame week นะครับ มันครอบคลุมหมดหรือยังนะ time frame week ครอบคลุมหมดหรือยัง แล้วเรามาดูก่อน ก็มีแนวนี้ แล้วก็มีแนวนี้นะครับ ไปเลย เราไปดูเดย์เลย Time Frame Day ก็โอเคนะ ก็ดูดีละ เราไปดูใน Time Frame มันนะครับว่ามันรกหรือเปล่า Time Frame มันก็ไม่รกนะครับ ไม่รก ไม่รก Time Frame มันมี แนวต้านตัวนี้เพิ่มมา ดูว่าเขาย่อจบยัง ดูไม่ได้นะครับ วัดไม่ได้ เพราะว่าเป็นไซด์เวย์ วัด time frame week ได้ไหม ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ก็มันเป็นไซด์เวย์ในกรอบเนี่ยนะครับ เราจะทำมันสีแดงให้เขา ไซด์เวย์กรอบใหญ่อะ นี่นะครับ ไซด์เวย์กรอบใหญ่นะ สำหรับคนที่มีของนะครับ ก็ใน คาราบาวแดงนะครับ ใน time frame มันมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ ถ้ามันลงมาตรงนี้ เราจะขึ้นไปถึงไหน ถ้ามันย่อแล้วมันจะขึ้นไป ถ้ามันเบรกนะครับ ถ้ามันเบรกเนี่ย มันจะไปถึงไหน All time high ตรงนี้ นะครับ โอเค ก็ CBG นะครับ ใน Time Frame มันนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ แนว ต้าน 94 นะครับ ถ้าสามารถ ผ่านแนวต้าน 94 ได้ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ 108.50 นะครับ ถ้าผ่านได้ ก็จะเป็น New High นะครับ 108.50 นี่ก็จะเป็น 123.50 นะครับสำหรับ CBG นะครับ นะ ครับ ใน Time Frame Day คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ ระวังแนวต้านที่ 94 นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ CBG CBG นะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าจะให้ work นะ ถ้าจะให้ work นะครับ ก็คือเรามองเขาเป็น sideway sideway กรอบใหญ่เนาะ เดี๋ยวตัวนี้ให้เป็นเป้าหมาย เป้าหมายให้เป็นสีเขียวแล้วกัน เนี่ย เป้าหมายคือ ตรง อ้าวทำไมเปลี่ยน 123.50 เนาะ ก็เนี่ยครับ ถ้าจะให้ work นะ เราก็ได้ต้นทุนที่โอเคนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากไล่นะครับ ก็มารอรับเขาแถวๆนี้ หรือ ถ้าเขาลงมานะครับ เพราะว่าอะไรคือมันเป็น sideway ครับ พอมันเป็น sideway เนี่ยเห็นไหม มันก็มีโอกาสเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ภาพใน ที่ผมมองเห็นนะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ เห็นภาพ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ พอมองเห็นภาพไหมครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือถ้าเราจะ รอรับเขาจริงๆนะ ถ้าเราไม่ทันแล้วนะ ถ้าเราไม่ทันก็เราก็มารอรับแถวๆนี้ครับ เส้น 46.25 หรือ 29.25 นะครับ เพราะว่า เรามองว่าคือถ้ามันเป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่เนี่ย เห็นไหมเรามารอซื้อตรงนี้แล้วก็ ไปเทค ตรงนี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ CBG คนที่ ย้ำอีกครั้งนะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไป รอเทคที่ 94 นะครับ ถ้าผ่าน 94 ก็ ไปเทคที่ 108.50 นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่อยากไล่นะครับ ก็มารอที่ 46.25 หรือ 29.25 นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ